สวัสดีครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้มาร้านซ่อมรถอันดับหนึ่งในถนนสายยวนนะครับ เป็นร้านชื่อร้านอะไรนะครับ พี่ครับชื่อร้านอะไรนะครับ
เข่งเซอร์วิสค่ะ
เข่งเซอร์วิสครับ เป็นเบอร์โทรครับผม
0818949170 ค่ะ
ครับผมแล้วก็มีอะไรเรียบร้อยนะครับ วันนี้แกไม่อยู่เลยครับ
เดี๋ยวไปซ่อมบ้านค่ะ
เอาไปซ่อมบ้านพลังอ๋อมันก็มีรถ ชาลีพวกเนี้ยฮะมีอะไรพร้อม สับสำหรับการงานซ่อม แล้วก็มีการ เรื่องของการปะยางนั่นนะครับ ปะยางรถ ยางเรเดียนนะครับ เครื่องปาดยาง แล้วก็มีเครื่อง สว่าน แล้วก็มี เครื่องของมากิต้าเครื่องเชื่อมนะฮะและตะไบแล้วก็มี เครื่องปั๊มลมตัวใหญ่นะครับ แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือ แล้วก็เป็นรถเซอร์ปิโก้นะครับ อันนี้เป็นรถที่รออะไรหรือว่า ซ่อมเสร็จแล้วไม่มีใครมาเอาก็เป็นอยู่ตั้งอยู่สภาพอย่างนี้นะครับ ผม แล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือ จัดอย่างเป็นระเบียบครับผม คนซ่อมชื่ออะไรนะครับ
ชื่อมีครับ
หมีชื่อจริงนะครับ
มีชื่อเดียวนี่แหละครับ
อ๋อมีชื่อเดียวพี่หมีพี่หมีเป็นช่างประจำของร้าน เข่งสวิตนะครับ ก็วันนี้รถเยอะไหมครับวันนี้ รถเยอะไหม
ตรงนี้ไม่ค่อยมีรถครับ
อ๋อตรงนี้ไม่มีรถนะ โอเคไม่มีรถนะครับ โอเค เดี๋ยวก็มีจักรยานของพี่ โกเข่งนะครับ ตาม จักรยานตามโกเข่งนะครับ ผมก็ไลฟ์สดไปเรื่อยๆนะฮะเป็น chaiwatwandee ครับผม chaiwatwandee channal นะครับ ได้มาทำบุญด้วย แล้วก็มา ร้านของโกเข่งด้วยฮะวันนี้ไปงาน กาชาดมา ก็มีความสุขดีนะครับ เดี๋ยวผมขอจะ ไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับ ดูสภาพรถผม ลุยน้ำลุยโคลนด้วยช่วงนี้ขอบคุณครับ